พลังงานช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีจูปิเตอร์และดาวพลูโตกำลังส่งพลังงานที่เข้มข้นมาทดสอบพลังงาน Divine Masculine ในชีวิตของเรา ช่วงเวลาเช่นนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญสำหรับผู้ที่อยู่บนเส้นทางของการเติบโตทางจิตวิญญาณ และความสัมพันธ์แบบ ทวินเฟลม การทดสอบจากดาวทั้งสองนี้ทำให้เราต้องเผชิญกับด้านมืดของตัวเอง และเปิดโอกาสให้เราได้เสริมสร้างพลังงาน Masculine ภายในให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น การเผชิญหน้ากับด้านมืดมีอะไรบ้าง พลังงานในช่วงนี้จะนำความท้าทายที่หนักหน่วงในหลายๆมิติ ด้านมืดที่เรามักจะกดทับหรือมองข้าม จะเริ่มโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจน เช่น ความกลัว ความลุ่มหลง กิเลสตัณหา ความหึงหวง ความโกรธ ความรู้สึก และความคิดเชิงลบเหล่านี้จะเป็นบททดสอบให้เราได้ทบทวนความมั่นคงทางจิตใจและอารมณ์ของเรา การจัดการพลังงานเชิงลบ ทำอย่างไรบ้าง ความท้าทายที่แท้จริง อยู่ที่ว่าเราจะสามารถจัดการและควบคุมพลังงานเหล่านี้ได้อย่างไร โดยที่ไม่ปล่อยให้มันครอบงำหรือทำลายความสมดุลทางอารมณ์และจิตใจของเรา การเข้าใจและยอมรับพลังงาน Masculine และ Feminine ที่อยู่ในตัวเรา เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสมดุลภายในและภายนอก อย่าลืมว่าพวกเราทุกคนมีพลัง Feminine และ Masculine อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว หรือที่คุณจะคุ้นเคยกับคำเรียกที่ว่าหยินและหยาง การเผชิญหน้ากับ Karmic Energy หรือพลังงานแห่งกรรมหรือสภาวะกรรมนะคะ หนึ่งในบททดสอบที่สำคัญคือการเผชิญหน้ากับสภาวะกรรม และนั่นคือพลังงาน Karmic Feminine ก็คือพลังงานหญิงที่ยังไม่ตื่นรู้ หรือยังไม่ได้รับการเยียวยานั่นเอง คุณอาจจะกำลังเผชิญอยู่กับ Karmic Feminine หรือ Karmic Masculine พลังงานเหล่านี้มักมาในรูปแบบของการยั่วยวนให้เกิดกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นการท้าทายต่อจิตวิญญาณของเรา เช่น ความลุ่มหลง หรือความต้องการที่รุนแรง การมองผ่านสายตาทางโลกอาจจะทำให้ทุกอย่างดูเหมือนสวยงามและดึงดูดใจ แต่หากเราไม่ระวัง เราอาจจะหลงทางได้ง่ายๆ บททดสอบของคุณอาจจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นลองสังเกตดูนะคะ หากรอบตัวคุณเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ โดนบททดสอบเช่นนี้ แปลว่าคุณมีพลังงานของ Masculine ที่กำลังจะปรับระดับเป็นพลังงาน Divine Masculine ถ้าคุณผ่านบททดสอบ การควบคุมและสร้างพลังงานที่บริสุทธิ์เป็นสิ่งสำคัญมาก พลังงานกามิกทำหน้าที่กระตุ้นให้ด้านมืดของเราออกมา หากเราขาดสติไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ สิ่งที่เราพยายามสร้างสรรค์อาจพังทลายลงในพริบตา การดับไฟกิเลสที่แท้จริงคือการดับไฟที่เกิดขึ้นในตัวเราเอง เมื่อเราสามารถระงับความปรารถนา ความโกรธ หรือความรู้สึกเชิงลบได้จากต้นเหตุ นั่นคือการสร้างพลังงานที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ เกิดจากการทำงานภายในอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญคือ การฝึกจิตและการมีสติรู้ตัวตลอดเวลา บททดสอบเหล่านี้มาเพื่อให้เราตระหนักถึงพลังงานในตัวเองและฝึกฝนในการควบคุม บริหารจัดการพลังงานเหล่านั้น การเผชิญหน้ากับบททดสอบด้วยความเข้าใจและความมุ่งมั่นในการเติบโต จะช่วยให้เราผ่านมันไปได้อย่างสง่างาม และพบกับความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณในระดับที่ปรับเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ หากคนที่ฟังอยู่ตรงนี้มีความสัมพันธ์อยู่กับ ทวินเฟลมของคุณ หรือมีคู่ ทวินเฟลมอยู่ ไม่ว่าจะรวมตัวกันแล้วหรือแยกจากกัน ช่วงนี้คุณก็อาจจะกำลังเจอบททดสอบนี้อยู่ด้วยก็ได้ ในความสัมพันธ์ของ ทวินเฟลม กิเลสและความลุ่มหลงมักเกิดขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญกับความต้องการที่ไม่สมดุล โดยเฉพาะความสัมพันธ์ในคู่ทวินเฟลม ที่มีการสะท้อนพลังงานกันอย่างมาก ความหึงหวงและความกลัวการสูญเสียกันและกันอาจทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณของความไม่มั่นคงภายใน และเปิดโอกาสให้เราได้ฝึกปล่อยวาง เรียนรู้ที่จะวางใจในตัวเอง ในเส้นทางที่ทั้งคู่กำลังเดินไปด้วยกัน การรู้เท่าทันมี self awareness อยู่เสมอ และการปล่อยวาง หากคุณสามารถเฝ้าดูและปล่อยวางพลังงานเชิงลบ โดยไม่ให้มันมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจหรือการกระทำของคุณ คุณจะสามารถผ่านบททดสอบที่สำคัญนี้ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือ บททดสอบนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษ หรือทำให้เรารู้สึกถึงความล้มเหลว แต่เป็นโอกาสที่จักรวาลมอบให้ เพื่อให้เราได้รู้จักตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในเวลานี้ เมื่อคุณเผชิญกับบททดสอบเหล่านี้ด้วยความเข้าใจและความมุ่งมั่น คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้อย่างสง่างาม และพบกับความแข็งแกร่งและความมั่นคงภายในตัวเองมากยิ่งขึ้น พลังงาน Masculine และ Feminine จะสามารถทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน และเสริมพลังซึ่งกันและกัน ช่วงเวลาเช่นนี้ไม่ใช่เพียงการทดสอบ แต่ยังเป็นโอกาสที่จะทำให้เราก้าวหน้าและเติบโต ในเส้นทางจิตวิญญาณอย่างมีความหมายและลึกซึ้งยิ่งขึ้น มาดูกันว่าบททดสอบของความกลัว มีบทบาทอย่างไรในบริบทของการเติบโตทางจิตวิญญาณ และการเผชิญหน้ากับมันสามารถช่วยให้เราเติบโตได้อย่างไรบ้าง ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ความกลัวเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเรา แต่ในขณะเดียวกัน ความกลัวก็สามารถกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ ที่ทำให้เราหยุดนิ่งในเส้นทางการเติบโตทางจิตวิญญาณได้เหมือนกัน โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีและดาวพลูโตส่งพลังงานเข้มข้นมาสู่เรา ความกลัวในบริบทของพลังงาน Masculine และ Divine Masculine พลังงาน Masculine ซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นใจ ความแข็งแกร่ง และการควบคุม สามารถถูกทดสอบด้วยความกลัวที่มักจะเข้ามาขัดขวางการตัดสินใจและการกระทำของเรา ในขณะที่พลังงาน Divine Masculine เรียกร้องให้เราเผชิญหน้ากับความกลัวเหล่านี้ ด้วยการใช้สติและการรู้เท่าทันอารมณ์ของเรา เมื่อความกลัวปรากฏขึ้น มักจะมีเสียงภายในที่บอกเราว่า ต้องระวัง ระวังนะ อย่า ต้องหลีกเลี่ยงหรือไม่ควรเผชิญหน้า นี่คือการทำงานของจิตใจที่พยายามจะปกป้องเรา แต่ความกลัว ความกลัวที่ขาด self awareness หรือความกลัวที่ไม่ได้รับการจัดการอาจนำไปสู่การหลีกเลี่ยงหรือการตัดสินใจที่ไม่ดีและผิดพลาดได้ ดังนั้นการเผชิญหน้ากับความกลัวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณและการพัฒนาตนเอง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการตระหนักรู้ถึงความกลัวของเรา ยอมรับว่ามันมีอยู่จริง และพยายามทำความเข้าใจถึงรากเหง้าของมันว่ามันมาจากไหน ประสบการณ์ไหน หรือความเชื่อในอดีต ในมิติไหนของเรา การใช้เทคนิคการทำสมาธิหรือฝึกสติจะช่วยให้เราเข้าใจ และระงับความกลัวเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเรามีสติ เราสามารถเห็นความกลัวเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเท่านั้น และไม่ให้มันควบคุมการกระทำหรือการตัดสินใจของเรา การปล่อยวางความกลัวจะช่วยให้เราเป็นอิสระจากความคิดเชิงลบ และการคิดวนอยู่ในวงจร ซึ่งอาจทำให้เราหยุดนิ่งในเส้นทางการเติบโตได้ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความกลัว เราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคที่ขวางกั้นเราไป ยังการเติบโตและพัฒนาตนเองได้ ในความสัมพันธ์ของทวินเฟลม ความกลัวอาจทำให้เกิดความไม่มั่นคง ที่อาจนำไปสู่ความหึงหวงหรือความวิตกกังวลเกี่ยวกับการสูญเสีย ดังนั้นการเผชิญหน้ากับความกลัวในบริบทของความสัมพันธ์ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตนเองและในเส้นทางของเรา ในทวินเฟลมของเราที่เรากำลังเดินร่วมกันกับคู่ทวินของเรา การเริ่มต้นใหม่ถือเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายและน่าตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหน การงาน ความสัมพันธ์ ประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้รู้สึกกลัวและวิตกกังวลได้มากๆเช่นกัน ความกลัวที่เริ่มต้นใหม่มักเกิดจากหลายปัจจัยเช่น การกลัวความล้มเหลว การที่เราไม่มั่นใจในตัวเอง หรือแม้กระทั่งความกลัวที่จะออกจาก comfort zone ที่สะดวกสบายที่เราคุ้นเคย จะยกตัวอย่างสาเหตุของความกลัวในการเริ่มต้นใหม่ให้ฟังนะคะ ข้อหนึ่ง การกลัวความล้มเหลว หลายคนอาจมีความกลัวว่าหากลองทำสิ่งใหม่แล้วจะล้มเหลว ซึ่งสามารถทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงและลังเลในการก้าวออกจากสิ่งที่เคยทำ ข้อสอง การไม่มั่นใจในตัวเอง ความไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองอาจทำให้รู้สึกว่าเราไม่สามารถทำสิ่งใหม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จมากกว่าเรา ข้อสาม ความกลัวการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่มักหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเสมอ ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่ไม่สบายใจสำหรับใครหลายๆคน เนื่องจากเรามักจะคุ้นเคยกับสภาพที่เป็นอยู่ ข้อสี่ ความกลัวที่จะออกจาก comfort zone ของเรา comfort zone หรือเขตของความสะดวกสบายที่เป็นพื้นที่ให้เรารู้สึกปลอดภัยและคุ้นเคย การออกจากที่นั่นอาจทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล ดังนั้นเราจึงมีวิธีการจัดการกับความกลัวในการเริ่มต้นใหม่ก็คือ หนึ่ง ยอมรับความกลัว การยอมรับว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในขั้นตอนแรก ในการจัดการกับมัน เมื่อเราตระหนักว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกกลัว เราจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นในการก้าวไปข้างหน้า ข้อสอง ตั้งเป้าหมายเล็กๆ การตั้งเป้าหมายที่เล็กๆ และทำได้จริงจะช่วยให้เรารู้สึกประสบความสำเร็จและมั่นใจมากขึ้น สนุกมากขึ้นในเส้นทาง เช่น เริ่มต้นจากการเรียนรู้สิ่งใหม่หรือทดลองทำกิจกรรมใหม่ๆในแต่ละสัปดาห์ ออกไปผจญภัย ทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำ หยิบจับทดลองไปเรื่อยๆ เราจะได้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ทำได้หรือไม่ได้ แต่ก่อนอื่นตั้งเป้าหมายและลงมือทำ ข้อสาม มองเห็นภาพรวม พยายามมองภาพรวมและตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ลองทำสิ่งนี้ ฉันจะพลาดโอกาสอะไรบ้าง ถ้าฉันไม่ลองทำสิ่งนี้ ฉันจะพลาดโอกาสอะไรบ้าง การตั้งคำถามนี้สามารถช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าและโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ ข้อสี่ การฝึกสติ การฝึกสติช่วยให้เรารู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตัวเอง และสามารถช่วยให้เรามีความสงบเมื่อเผชิญกับความกลัว ข้อห้า สร้างเครือข่ายสนับสนุน หาเพื่อนหรือคนที่เข้าใจและสนับสนุนเราในการเริ่มต้นใหม่ การมีคนที่เชื่อในตัวเราสามารถช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นได้เหมือนกัน ข้อหก เรียนรู้จากความล้มเหลว แทนที่จะมองว่าความล้มเหลวนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัว ให้มองว่า สิ่งนั้นโอกาสนั้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้ในการพัฒนาและการเติบโตของเรา การกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่หลายคนประสบอยู่บ่อยครั้ง แต่ด้วยการยอมรับและทำงานกับความกลัวนี้ เราสามารถเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการเรียนรู้และเติบโต การเริ่มต้นใหม่อาจเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆได้ด้วย สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวมาหยุดคุณจากการค้นพบสิ่งใหม่ๆ การทดลองสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณ ความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่มนุษย์ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่การเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและปล่อยวางความกลัว จะนำไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณที่สำคัญ ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีและดาวพลูโตได้ส่งพลังงานอย่างเข้มข้นในการเผชิญหน้ากับความกลัว กิเลสตัณหาและบททดสอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างมีความหมายและลึกซึ้งมากขึ้น อยากให้คุณลองใช้เวลานี้กลับเข้าไปตรวจสอบตัวเอง เพื่อเป็นการพัฒนาความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับบททดสอบ และการใช้พลังงาน Masculine และ Divine Masculine ให้เกิดประโยชน์ จะช่วยทำให้เราเข้าถึงศักยภาพสูงสุดในเส้นทางของเรา หากใครเจอบททดสอบอะไรบ้าง ช่วยทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้เกรซใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ หากใครรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ บททดสอบหนักหนาเหลือเกิน อยากจะติดต่อมาปรึกษาส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เช่นกัน ถ้ายังไงขอให้ทุกคนมีความสุขและเผชิญหน้ากับบททดสอบอย่างกล้าหาญและมั่นใจ รวมถึงมีความตระหนักรู้ในตัวเอง ในพลังงาน ในความรู้สึกของตัวเองอย่างลึกซึ้ง
เราหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ หากสัญญาณเหล่านี้สะท้อนในตัวคุณ ในใจและจิตวิญญาณของคุณ โปรดอย่าลังเลที่จะฝากความคิดเห็นในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ และหากสนใจ Subliminals คลื่นความถี่สะกดจิตใต้สำนึก เพื่อล้างออร่าของคุณ ปรับสมดุล และรักษาจักระทั้งเจ็ด เราจะโพสต์ลิงก์และคำอธิบายไว้ใต้วิดีโอนี้ เราหวังว่าคุณจะมีความสุขและเพลิดเพลินในการรับฟัง แล้วเราจะคุยกับคุณอีกครั้ง ในพอดแคสต์ถัดไป
Didn't you know? How couldn't you see? All that exists is a part of me. From darkness to light, shimmering nights like the blue skies in your eyes, shining brighter than starlight. I have done my part. Now it's your turn to turn back to me. I've carried dreams of us across the deserts and the plains. Now I stand at your door. Zion, oh Zion, release these chains. If you want me to return, Zion, with all my love, my might, I have made you my divine, and forever be mine. With glory, I'll protect you from the ones who dare to harm you. With victory, you shall return to gain all that you've earned. I have done my part. Now it's your turn. Now it's your turn. Didn't you know? How couldn't you see? All that exists is a part of me. From darkness to light, shimmering nights, like the blue skies in your eyes, shining brighter than starlight. I have done my part, now it's your turn to turn back to me. I'm carrying dreams of us across the deserts and the plains. Now I stand at your door. Zion, oh Zion, release these chains. If you want me to return, Zion, with all my love, my might, I have made you my divine, and forever be mine. With glory I'll protect you from the ones who dare.
To harm you with victory, you shall return to gain all that you earn. I have done my part, now it's your turn. I turn back to me. I've carried dreams of us across the deserts and the plains. Now I stand at your door. Zion, oh Zion, release these chains. If you want me to return, Zion. With all my love, my might, I have made you my divine, and forever be mine. With glory, with all my love, my might, I have made you my divine, and forever be mine. Be mine.